รษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้างที่ไม่สามารถจัดส่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่กด เก้า ติดต่อเจ้าหน้าที่กด เก้า
สวัสดีค่ะ
เอ่อฮัลโหลครับ ฮัล
ค่ะติดต่อสอบถามข้อมูลด้านได้คะ
อ่าพอดีมีโทรเข้ามาครับ มีเบอร์โทรเข้ามาเขาบอกว่าพัสดุไอพัสดุที่ผมสั่งไว้ครับ มันยังมาไม่ถึงหรือว่าไงเนี่ยครับ
ค่ะดิฉันกำลังเรียนสายกับคุณอะไรคะ
ปกรณ์ครับผม
ปากรณ์นะคะนามสกุลค่ะคุณปากรณ์
จิตปีปี้ครับ ไอ้เหี้ยแม่งวางสายหนีไปเลยสัตว์ <laughs>